ทอดเขียดค่ะพ่อแม่พี่น้อง
เอ้าเฮ้ยเฮ้ย แฟนของฉันเป็นคนสีแปลกๆหน้ามันแขกตากลมผมยาวผิวพรรณออกเป็นสีขาวๆความสูงความยาวร้อยแปดสิบพอดีหุ่นบางร่างเรียวอรองช่องใส่เส้นทองสิบบาทพอดี ดูอย่างไรเขาก็มีราศียี่สิบห้าพอดีอายุพอประมาณวันแรกไปเจอกันที่บ้านเข้ามาในงานว่าพรรษานาพวงบรรยากาศทำให้สองต่อสองสบตายืนมองเขาชักกล้องถ่ายเอา จากนั้นเขามาทวงเขามาจีบฉันพาเขารีบไปบ้านไม่นานเห็นพ่อแม่เขาก็บอกสงสารเขามีการงานอยู่ที่กทม
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองป่ายสุภูสุคนค่ะ มาพ้อแม่เป่าอีกแล้วค่ะ มื้อนี้แม่เป่าสิพามากิน ตำปลา ซั่วข้าวปุ้น <laughs> ทั้งปลาทั้งซั่วเนาะค่ะ เป็นแบบปลาปลาเนาะค่ะ เป็นตำซั่วข้าวปุ้น ทะเลพ่อแม่พี่น้อง ทะเลเนี่ยก็เพราะว่ามีปลาหมึกนำค่ะ มีกุ้งนำค่ะ เก็บมาใส่พ่อแม่พี่น้องแล้วก็ผักค่ะ ผัก ผักต่างๆนานาหลายๆชนิดนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ผัก มีเพิ่มเติมมากคือกับ ทอดเขียดค่ะพ่อแม่พี่น้อง ของโปรดพ่อแม่พี่น้อง อืมอืม ทอดเขียดแห้งอืม อืม ทอดหม้อไร้น้ำอันหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ข้าวเดียวกรอบแซ่บพ่อแม่พี่น้องเนี่ยไข่ปลาหมึก มาพ่อแม่ ไอ ไอ เผ็ดพ่อแม่พี่น้อง ก็ <coughs> เอาข้อ กรอบแบบ ปลาหมึกนะคะมีไข่น้ำ ใส่ตัวหนึ่งนะคะคือใดมาสองตัว โอ้เผ็ด <coughs> มันนี่อากาศดีแล้วค่ะ ตื่นมาฝนตก ครึ้มฟ้าครึ้มฝน กับว่าฮ้อน เมื่อวานนี่ฮ้อนพ่อแม่พี่น้อง ค่ะ ตำซั่วนะคะ เนี่ย มันได้สีชมพูค่ะ ตำเครื่องนึง ใส่นี่ค่ะตำซั่ว โอ้เผ็ด <coughs> ตำปลา ใส่กระเทียม ไม่เป่าแต่มามักใส่กระเทียมปานใดเด้อตำบักหุ่ง เชื่อมันจืดได้ป่ะปลาร้าตัวนี้บ่บ่จืดค่ะ ใส่กระเทียมกับบ่จืด ตั้งมากคนเดียว ขาย ขายหลายหลาย <coughs> มีสูแนว อยากยัง ซุมื้อนี้ค่ะขายทุกอย่างเอาโลด มื้อนึงอยากกินอึ่งต้มอึ่ง ได้โพสต์เนาะค่ะ <laughs> เห็นเขากินอยากเคยกินเนาะค่ะพี่น้องอาหารอีสานอาหาร เคยทุกข์เคยยาก พ่อแม่เคยพากินเนาะค่ะ แล้วมันก็เป็นอาหารที่เขาเคยกินแล้วเขาก็เลยคิดอยากเนาะเห็นเพิ่นกินก็อยาก <coughs> ฝนตกเนาะ ไข่เต็มท้องเอ้ยอยากแท้ปะ เห็นโพสต์ขึ้น ในเฟซเลยค่ะบ้วยว่าขึ้นอยาก โทรศัพท์นี่มันหูดีแต่เด้พ่อพี่น้องเอ้ย ว่าแต่เขาเอาฮอดหยัง <laughs> อัดน้ำแข็งมาพร้อม ค่ะขายอึ่งโลละสามร้อย สี่ร้อยประมาณนี้ค่ะ ไข่อึ่งไข่พร้อม <laughs> บ่กล้าบ่กล้าสั่งเนาะ เพราะว่าจักสิห่อหอดเฮาจักสิเป็นจังไดเนาะค่ะ จักสิสดบ่ มันเป็นไก่ๆเนาะค่ะ ของบางอย่างที่สั่งเนาะค่ะแต่เฮาก็ บ่ได้ดังใจกับมีค่ะ แม่เป่าเคย สั่งแฟนแฟนแม่เป่าเคยสั่งปลาสลิด ผิดพลาดสองเทื่อเลยค่ะพ่อพี่น้อง ว่ามันดึกถือความร้านดังพร้อม ตัวใหญ่แห้งค่ะ ตัวซ้ำนี่ มีใครพร้อม ขนาดระดับร้านดีๆค่ะส่งค่ะ มาหอดเน่าเลยค่ะ กินไม่ได้เบน ปลาสลิดนี่ค่ะเม้นเม้นค่ะเลยค่ะ พอเราว่ามีเรามีไข่เนาะ ไข่ผ้าเราเหม็น บุ้ยกลุ่มคอนโดเลยพ่อแม่พี่น้องเลย แล้วแม่เป่าก็ กินได้แม่เป่าว่าว่าแม่เป่าเคยกิน เนาะ แต่แฟนก็ว่ามันเน่าแล้วอย่าไปกินเลยมันเน่าเอาใหม่ แล้วก็ โทรไปบอกทางร้านเนาะค่ะ เขาก็ส่งหลอบไม้มาให้ ตัวซ้ำเก่าอีกมีไข่พร้อมพ่อแม่พี่น้อง โอ้ตื่นมาให้เฮาพร้อมเพราะว่าย่านเฮาโวยวายเนาะค่ะ สุดท้ายก็กินไม่ได้เหมือนเดิม มันบ่ได้เป็นที่ร้านเนาะค่ะร้านก็ส่งมาสดอยู่แต่มันมาเทียสิมาหอดเฮานี่แหละพ่อพี่น้องมันฮ้อน ได้ทิมสองรอบเลยค่ะ ก็เลยบ่ได้กิน โอ้ยเสียดายว่ะครับ ยังเป็นคนเสียดายเนาะแม่เป่า <laughs> มักเสียดายมักเสียดายของ ก่อนเนาะ อยากให้อะไรก็เลยตัดสินใจไปบางบ่อ ขับรถไปเองเลยไปซื้อเอา ไม่ได้กิน <coughs> นี่ทุกอย่างนี่ผมพี่น้อง ว่าแต่เขาอยากอย่าง ปลาหมึก ปลาหมึกไข่ มาละ เบาปั๊บ เราสิขึ้นทางโทรศัพท์ให้เฮาเห็นเลยค่ะ เนาะ ว่าแต่ว่าเว้าหยังว้าเราได้ยินแท้ หูเราดีแท้โทรศัพท์ โอ้แซ่บผมพี่น้องเผ็ดพร้อม ใส่หน่อไม้เนาะใส่หน่อไม้ใส่ หอมเปรย์ ชีฝรั่งเนาะค่ะภาษาไทยชีฝรั่ง ภาษาอีสานเฮาหอมเปรย์นะคะ ได้พิษกันเรื่อยกันเรื่อยเอาแผ่น ยำเลยว่าเอาผักอะไรบ้าง เอาก็สิว่า ผักชี ชีลาวชีหอม หอมเปรย์เขาว่าหอมบัว <laughs> <laughs> ว่าเฮาอีสานเนาะ ไปภาษาอีสานเนาะพ่อแม่พี่น้อง หอมบัวพะนะ อ่า สีลาว สีหอมหอมบัวหอมเปเป็นว่า ช่วยพูดภาษาไทยได้ไหมเป็นว่า <laughs> บอกเขาไปแล้ว ไปอีตู้เขาอย่างส่งส่งเข้าใจแล้วค่ะ ซูมือนี่เขาเข้าใจร้ายแล้ว เอาเบาเร็วแน่ตั้งตั้งสิว่าอะไรนะโหลด รู้เรื่อง ไม่เป่าสิบ่ค่อยเว้าไทยเลยค่ะ รู้เราก็สิบ่เว้าปานใดบ่เว้าเลย เราไทยมากก็สิตอบเล่าไปค่ะ เราก็ติดพร้อมพ่อพี่น้องว่าไทยบ่ถ่องว่าไทยบ่ชัดเจน เว้าไปก็ตกหลุมตกโป่ง จากหัวแต่เลย สั่งอะไรมันก็ไม่รู้เปิด ทอดเนาะพ่อพี่น้อง มันหลายทอดกรอบๆใช้ผ้าขาวเนาะตำกุ้งบ่เนี่ย ก้อยกุ้ง ทอดเขียดก้อยกุ้งป่นปลา ผักลวกโอ้ย กินเราไปหน้าไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย แม่เป่าก็เคยไปเลี้ยงควายด้วยค่ะ ควายแม่เป่าห้าตัวตะกี้ปสองปสองปสามเนี่ยเริ่มรู้เรื่องแล้วไปหน้าไปเลยเด้อค่ะปสองปสามปสี่พอใหญ่พอใหญ่ใส่ให้ไปเอาควายเลยเด้อค่ะ นั่นมันเสาร์ วันเสาร์นี่ถ้า ถ้าเล่าค่าสารสารไส้จังซี่ เล่าค่าสารไส้สารแหเราจังซี่ เราก็สิปลุกนี่ค่ะปลุกหลานได้เสาไปปล่อยควายพอดูสิว่าจังซี่เนาะค่ะเอิ้นอีพ่อใหญ่แม่ใหญ่เนาะค่ะอีพ่ออีแม่เด้บ่เอิ้นตากับยายจังซี่เด้ ไปปล่อยควายเนาะค่ะ ทางกับบ่ทันมีทางลาดยางหรอกค่ะทางลูกรัง ไป ซื้อควาย ซื้อควายกับแปลกแปลก อีลำปอด บักรอด อีขอดเด้งสิเด้ค่ะซื้อควาย <laughs> ตะคว่ำแห้ง โอ้ อีลำปอดนี่ดอก ไม่อยากฟิล์มหรอคะ ไม่ฟิล์ม มันบ่มีแห้ง นอน บ่ได้เฮ็ดงาน โอ้ย เบิดอีหลีพ่อพี่น้อง หนวดมัน มีปลา มีปลารสเนาะค่ะปลารสแห้งปลาแห้งปลาขาวน้อย เป็นวงๆทอดกรอบๆกินกับข้าวเหนียว จ้ะ มีสูแนวนะคะอันอยากอันใด อืมน้ำใหม่ หาบ่ยากสมัยตะกี้เนาะค่ะ ทุกวันนี้หายาก อืม อืม แบบ นัว นัวปลาแดก อืม อิ่มแล้วพ่อแม่พี่น้องอิ่มแล้ว เบิด อันนี้หน่อไม้บ่ไหว ไม่กินไม่รุ่น โอ้ย โอ้ย ริมพ่อแม่พี่น้องบ้าน มื้อนี้กินแบบบ่ปากบ่เว้าเลย ตั้งอกตั้งใจกิน หิว นะคะ กินเผ็ดเผ็ดเผ็ดกะสะใจอยู่ค่ะใส่บักพริกแห้งตำปลา บ่ค่อยมีน้ำปานใดเนาะค่ะเพราะว่าเส้นข้าวปุ้นเราสิดูดน้ำเข้าไป แล้วแม่เปาก็ <coughs> บ่ค่อยกินเค็มนะคะก็เลยใส่บ่หลายใส่ปลาร้าบ่หลาย แต่ใส่บ่หลายก็นัวว่าซั่นพ่อแม่พี่น้อง ค่ะ พยายามสิลดเค็มเนาะค่ะก็เลยแบบอาจจะใส่น้อยก็พ่อแม่พี่น้องบางคน ที่เพิ่นว่าเพิ่นตำเนาะเพิ่นสิใส่แบบ น้ำจุงเลงหลายๆนะคะ ความนัวมันก็สิหลาย แม่เปาผัดลดลงเนาะค่ะใส่บ่หลายใส่พอดี น้ำก็สิบ่ค่อยมีปานใดแต่นัวพ่อแม่พี่น้องนัวสวย แซ่บแซ่บหลาย เฮ็ดยามใดเบิดยามนั้น <laughs> เนาะค่ะมื้อนี้ก็ ตำซั่วนะคะตำซั่วข้าวปุ้นทะเล เอาจะสิตั้งไว้จังได <laughs> กับทอดเขียดค่ะทอดเขียดมาจากทางบ้านเฮาพุ่นล่ะพ่อแม่พี่น้อง เขาตากแห้งเนาะค่ะผักเรียกว่าหลายมื้อนี้นะคะ ค่ะฝากไว้นำกันแล้วกันค่ะ ส้มตำปลาร้าแม่เป้ารัศมี มณีนพค่ะเฮ็ดหยังกระแสบพ่อพี่น้อง แสบดูดนิ้วเลยเด้อพ่อพี่น้อง ออเดอร์แม่เป้ามาได้ค่ะรอ รอออเดอร์ตลอดเวลาค่ะสั่งได้ตลอดทักได้ตลอดเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อฝากไว้นำกันแล้วกัน มื้อนี้จบไปแล้วค่ะมื้อนี้กับส้มตำ ตำป่าซั่วข้าวปุ้นเส้นข้าวปุ้นก็ออเดอร์ได้นะคะสามห่อร้อยนะพ่อแม่พี่น้อง ข้าวปุ้นเส้นสดแล้วก็มีแคบหมูเนาะค่ะ ออเดอร์มาได้เลยทักมาได้เลยค่ะรู้เท่าใดเท่าใดใครสนใจก็คือทักแม่เป้ามาเลยค่ะขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อขอบคุณค่ะบ๊ายบายพ้อกันคลิปหน้าค่ะ